ก็อันนี้เป็นคลิปที่เราจะมารีวิวของฮิเดะ มันจะมีบางอย่างที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นตั้งแต่ที่เราไป 2-3 เดือนที่แล้วกับ ที่เราเพิ่ง pre มาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวรวบเป็นคลิปเดียวเลยนะกันนะคะ ก็เริ่มจากร้านเลมอนเนดก่อน เราขอเกริ่นไว้ก่อนว่าเรามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะคะ มีอะไรติดตามต่อไป อยู่ในคลิปนี้แหละอ่ะร้านเลมอนเนดที่โตเกียวมันน่าจะปิดไปแล้วนะคะ ก็เลยเราเลยมาที่โอซาก้าแทน ก็คือแผนทริปนั้นที่เราไปเที่ยวเอาไป โตเกียวไปโยโกซุกะนะคะ แล้วก็มาโอซาก้าเนาะ ซึ่งเราก็เลยมีโอกาสได้มา <laughs> เลมอนเนดที่โอซาก้า เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังนะว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง <laughs> แต่ก่อนอื่นอะเราขอเอาของให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างกัน ที่เราตั้งใจไปซื้อเลยนะคือปฏิทินฮิเดะเราไปตามหา Tell Me นะคะ เพราะว่ามันหาดูยากซะเหลือเกิน แต่ก็เห็นมีในกลุ่มชวนเป็นกลุ่มเข้ามาแล้วก็แบบเปิดดูใน YouTube อะไรเงี้ยแบบเป็นกลุ่ม private อันนั้นก็เหมือนแบบถ้าใครบางคนได้ดูแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ มันก็ไม่มีซับอยู่ดี แต่เห็นเจ้าของเพจเขาอะเขียนเนื้อเรื่องเป็นพล็อตย่อๆไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนตัวเราอะเจอบล็อกหนึ่งที่เขาแปลหนังสือที่น้องชายเขาเขียนไว้อะในบล็อก แต่ว่าเรายังไม่มีเวลาอ่านนะเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เราก็เลยยังไม่ได้ไปอ่านละเอียดขนาดนั้นว่ารายละเอียดในหนังสือกับหนังอะมันแบบคล้ายคลึงกันขนาดไหนนะคะ ถ้าถามเราจากที่แบบไม่อ่านหนังสือมาก่อนแล้วมาดูเลยอะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วจากการที่อ่านประวัติฮิเดะมา ก็นั่นแหละอะมา อันแรกนะคะก็ปฏิทินฮิเดะทาดา ยังไม่ได้ใช้แล้วแกะออกมาก็เก็บเดี๋ยวเก็บใส่ซองเหมือนเดิม <laughs> อันนี้เป็นซองมันนะก็คือจะมีเหมือนแบบ ที่หนีบให้มาปะ อ๋อมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเค ของปีหน้ากำลังจะออกแหละใครอยากอุดหนุน pre-order กัน นี่ก็เป็นข้างหลังนะคะ โอเค คือข้างในปฏิทินมันจะออกอารมณ์แบบเป็นแบบภาพอะ ต้องถือไงวะ เนี่ย อะไรแบบเนี้ย แล้วเวลาเปิดก็ แบบ เปิดไปเรื่อย อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรอย่างงี้ เอาจริงปะเรายังไม่เคยเปิดครบทุกหน้าเลยมั้งเปิดแบบละเอียดละเอียดเดี๋ยวเราถ่ายลงเพจให้นะในไอจี <laughs> เดี๋ยวนี้เพจล้างมากทุกคนบอกไม่มีเวลาลงรูปอะไรเลยผ่านไปกับปฏิทิน เราจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ แต่คือเสียดายอย่างที่ว่าช็อปเลมอนเนดอะค่ะ ปกติแบบสมมติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม ซื้อครบ 5,000 เยนมันจะใช้พาสปอร์ตแลก tax free ได้อะไรเงี้ยร้านนี้เขาไม่รับนะคะ ก็แอบเสียดายนิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ Tell Me นะคะ เราขอเล่าวีรกรรมกับ Tell Me ก่อนนะอ่ะเราขอให้ดูข้างในก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่เป็นแผ่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวหมุนไหน นี่ทาดา อันนี้เราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันเลยเราว่าเราจะทำคลิป spoil จริงจังเลยอะยังไม่ได้เลิกสักทีนะคะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะน้ำตาแตกอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นคนที่อินมากๆอะฉาก emotional มันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเล่าวีรกรรมกว่าจะได้เจ้านี่มาก่อน ก็คือ เราอะตั้งใจไปหาที่โอซาก้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเราแบบไม่ทันได้หาที่โตเกียวอะไรเงี้ย ซึ่งเป้าหมายแรกที่เราจะไปหาเลยคือ Tower Record เพราะว่ามันมีซีดีเยอะ อย่างที่เราเล่าไปแล้วนะว่าร้านเนี้ยเขาไม่รับ tax free นะเราก็แอบเสียดายแกเฮ้ยมันลดเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดแบบเราซื้อครบ 5,000 อะไรเงี้ย ซึ่งการไป Tower Record อะเราอะไปตั้งใจไปซื้อซีดีแบบอื่นๆอยู่แล้วอะซึ่งรวมๆกันน่าจะเกิน 5,000 เยนแน่นอนอะแล้วก็เลยแบบตั้งใจจะไปหาซื้อที่ Tower Record ใช่ไหมคะ ไปร้านเลมอนเนดก่อนแล้วนะ แล้วเราก็แบบ ซื้อแค่ปฏิทินกับเหมือนเราซื้อแค่ปฏิทินกับอะไรสักอย่างมาไม่แน่ใจนะคะ ก็เราก็เลยออกมาจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็ไป Tower Record อีกวันหนึ่งหารูปในโทรศัพท์เนี่ยค่ะแล้วก็แบบว่าDVD Tell Me อะไรเงี้ยฮิเดะอะไรเงี้ยแล้วก็พูดไปนะคะ พี่เราก็ช่วยพูดให้เพราะว่าพี่เราพูดภาษาญี่ปุ่นได้เนาะปรากฏว่าพนักงานหาของให้รออยู่ประมาณแบบเกือบ20ประมาณนั้นอะ15-20 นาทีอะไรเงี้ยไออย่างเงี้ยที่เราอยากได้อะที่มันมีแค่แผ่น DVD อะมันไม่มีมันมีแบบที่เป็นแบบ ควบมากับ Blu-ray แล้วก็มีของแถมอะไรเงี้ยซึ่งเกมมันประมาณ 8,000 เยนอะ 8,000 เยนคือ ฉันแค่อยากจะดูหนังเรื่องนี้เฉยๆเนอะฉันไม่ได้แบบเป็นสายสะสมของขนาดนั้นนะซึ่งเราก็เลยแบบปฏิเสธไปนะคะว่าแบบมันแพงมากๆจริงๆเฮ้ยมันไม่เอาแล้วกันอะไรเงี้ยนะคะสุดท้ายเราก็เลยต้องย้อนกลับไปที่ร้านเลมอนเนดก็คือในอีกหลายๆวันถัดไปนะแผนเราเที่ยวข้างเยอะเหมือนเป็นที่เดียวที่เราเห็นว่ามันมีอ่ะแบบมันอยู่บนชั้นอยู่แล้วเว้ยอันเนี้ยไม่น่าก็อาจจะต้องหาดูตามร้านแบบซีดีทั่วๆไปที่ไม่ใช่ Tower Record อะคือเราไม่ได้ดู Tower Record ที่เดียวนะเราไป Tower Record ไป Big Camera ก็เจอที่เป็นแบบ Special Edition อะ หมดเลยทุกสองที่นะกูน่าจะซื้อที่ร้านเลมอนเนดจบๆไปนะคะแต่เราจะเล่าให้ฟังว่าการกลับไปครั้งที่สองอะมันดียังไง <laughs> ก็เดี๋ยวพักไว้อันนี้ไว้ก่อนนะอ่ะไปต่ออันนี้นะคะเป็นพวงกุญแจ น้องหมี น้องหมีเลมอนเนดอะไรเงี้ยน่ารักดีอันนี้เราซื้อตอนกลับออกมารอบสองนะเพราะว่าไหนๆก็ไปรอบสองแล้วก็เลยซื้ออะไรติดมือกลับมาหน่อยแต่บอกเลยว่า ทุกคนควรดู Tell Me จริงๆถึงมันจะเศร้าสร้อยก็เถอะนะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามา ดูของที่เรา pre มาจากญี่ปุ่นบ้างแล้วกัน คือมันเป็น Hide Memorial Day 2023 นะคะ เป็นเข็มกลัดนะคะ เหมือนแบบเข็มกลัดสุ่มเว้ยเขาจะสุ่มมาแบบนี้เลย เป็นแบบซองสีเงินนะคะ เราได้อันนี้นะคะ ได้อันนี้มาโคตรใหญ่ทุกคนแบบดูหน้าเราดิ ใหญ่มาก เราลงคลิปไปแล้วใน IG ฮิเดะเรานะ ถ้าใครยังไม่เห็นก็นี่นะคะ <laughs> ใหญ่มาก กับอีกอันนึง เราสั่งมา2อันนะคะ เผื่อแบบมันไม่ได้ไง แต่อันนี้เราชอบ อันนี้เราชอบเลยอะ Hide and Spray Beaver นะคะ มันราคาพีมันตกอันละแบบ400แอบมีรอยกาว เดี๋ยวเราค่อยไปคลีนมันแล้วกัน น่าจะเป็นแบบจากซองนี่นะมั้ง จำได้ว่าของ ปีนี้รู้สึกก็ดีเยอะอยู่นะ แต่ว่าเราอยากเก็บแค่บางชิ้นอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้มีตังขนาดนั้น <laughs> เอาไปซื้ออย่างอื่นหมดแล้ว ถือเป็น เข็มกลัดที่สวยดี แต่ก็ไม่รู้จะไปติดอะไรเพราะมันใหญ่มากนะคะทาดา รู้ป่ะเราอยากซื้ออันเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ มันเกิดจากว่าแอดมินเพจ X Japan by คุณพลนะคะ เขาลง The Last Live ขายเนาะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่ edition นี้ เขาวงเล็บไว้ว่า อันนี้เป็น CD เซตใหม่ ไม่ใช่ edition แรกอะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าของเก่าจะเป็นหน้าปกสีฟ้า ซึ่งเราก็แบบ เอ๊ะ ของเก่ามันน่าจะมีขายในมาคาริหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยไปกดมาค่ะ แล้วได้ราคามันพันนิดๆน่ะ แล้วคือเราอะอยากดู The Last Live แบบเต็มเวอร์ชันนะคะ เราไม่แน่ใจใน YouTube มีไหมนะ แต่ว่าเราอยากได้แบบสิ่งที่จับต้องได้อะไปลองกดสั่งมานะคะ ก็ดูไปเรียบร้อยแล้วก็ โอ้โห ตาตึงใจเหลือเกิน คือแบบขนลุกเวอร์มากมากอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี อันนี้เราก็เปิดไปแล้วใน IG ฮิเดะเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกรอบนึง อันนี้ค่ะมันก็จะเป็นแบบอีเล่มเล็กๆที่อยู่ข้างในอะรูป The Last Life อะไรเงี้ย ข้อดีเลยอะ นี่นะ แบบเป็น รูปเป็น close up ในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยโอ้ยดีอะดีมากๆมากๆมากๆรู้สึกเป็นรูปที่แบบว่าควรค่าแก่การเป็นช่อง IG รู้สึกสวยดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีทั้งหมด2แผ่นนะคะ แล้วว่าเป็นอย่างหนึ่งเลยนะที่แฟนๆคนเก็บเป็นคอนเสิร์ต The Last Live ที่เป็นตำนานอะ มันก็โอเคนะ ดูแล้วก็แบบซึ้งๆดี ไหนๆเราเอาซีดีมาแล้ว รีวิวซีดีให้หมดเลยแล้วกันนะคะ แล้วเราก็ได้นี่มาจาก Power Record ทุกคน เป็นอัลบั้มนี้ของฮิเดะนะคะ อัลบั้มของฮิเดะชื่อโคกาวปะ โคกาว น่าจะใช่นะถ้าเราอ่านไม่ผิด <laughs> เราน่าจะซื้อมาเพราะแบบว่ามันเป็นอัลบั้มที่เราไม่ค่อยได้ฟังอะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ เฮ้ย เรายังไม่ได้ดู DVD อันนี้นี่หว่า นี่อัลบั้มก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะเฮ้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  อ๋อ อันนี้เหมือนเราจะทำกล่องหักตั้งแต่แรกอะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ ขอไม่แกะออกมานะขี้เกียจเก็บอะมันแกะยาก นี่มันเป็นอัลบั้มนะ แล้วก็อันเนี้ยเราอะซื้อมาด้วยความเข้าใจผิด นี่นะคะ มันคือ On the Verge of Destruction Real Dome Live จริงๆมันเป็น audio ทุกคน มันไม่ได้แบบเป็นไลฟ์ให้เราดูอะ แต่เราก็ลืมดูไปไงว่าแบบมันไม่ได้เขียนว่า DVD อะ อันนี้ก็จะหน้าตาข้างในนะคะ ข้างในเป็นอะไรอะอ๋อ เป็นเนื้อเพลงหมดเลย อันเนี้ย เหมือนใน YouTube คลิปหนึ่งเป๊ะ เสียงคือเป๊ะเวอร์แบบน่าจะเป็นแบบอันเดียวกันเลยอะ แต่อันนั้นมีภาพด้วยนะ อันนี้มีแต่เสียงทุกคน แต่แบบไหนๆก็ซื้อมาแล้วเก็บจบ แต่กล่องน่ารักมากนะ กล่องมันดูแบบ โอ้โห เล่นใหญ่ เล่นใหญ่เวอร์เวอร์ แล้วก็อันต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เป็น ที่แฟนคลับคนญี่ปุ่นที่เราไปเจอที่โยโกสุกะค่ะให้มาคือซาโตมิซัง ซึ่งเรายังไม่ได้ดูสักทีว่ามันเป็นยังไง มันคือ Hide with Weaver Appear in Yokohama วันที่2พฤษภา เราอยากดูมากๆแต่ยังไม่ได้ดูอะ <laughs> เหมือนมันจะมีช่วงนึงที่เขาฉายบนทีวีค่ะ เหมือนเขาอะเล่าให้เราฟังว่าเขาอะอัดไว้แล้วเหมือนเราอะอยากดูมากแต่เราไม่ได้มีโอกาสมานะคะ เหมือนระหว่างทางที่ทางกลับอะค่ะ เขาไปแวะบ้านเขาให้แล้วเขาไปวิ่งเข้าไปบ้านเขาอะไปเอาออกมาให้เรา <laughs> แล้วเขาบอกว่า ยูเอาไปเลย เพราะแบบว่าเขาสามารถอัดใหม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ เราอะ <laughs> ก็แบบ บอกเขานะว่าแบบว่าไออะไม่มีที่เล่น Blu-ray นะ แต่ว่าอยากจะไปหามาดูนะคะ ความซวยที่ว่าก็คือเพื่อนพี่สาวเรามีที่เล่น Blu-ray แต่ว่าไม่มีสาย <laughs> เราก็เลยต้องไปหาสายก่อนจะดูได้อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณซาโตมิซังมากๆนะคะ ไม่เคยมีโอกาสได้ดูฮิเดะ Memorial สักปีเลยอะไว้ดูแล้วจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าเป็นยังไง ต่อไปนะคะก็เป็น ซีดีหมดแล้วเนาะ ก็เป็นปิกแล้วกัน อันนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปที่ผ่านมาที่เราไปญี่ปุ่นมา ก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าเราไปเลือกมา แบบ อุ้ยล่วงล่วงล่วง น่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ เราก็ซื้อกลับมาฝากพี่ที่รู้จัก เขาเคยให้เรามาอันนึงนะคะ เลย ซื้อมาฝากพี่แกหน่อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเจอ มันคือโยชิกิคิตตี้ทุกคน อันนี้เราเก็บไว้ในซองเพราะเรากลัวเป็นรอย ทุกคนคือเราอะไปเหมือนเดินซานริโอที่ชินชัยบาชิมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งแผงประมาณแบบ30-50อันอะแล้วเราก็เหลือบไปเห็นเฮ้ โยชิกิคิตตี้นี่หว่า <laughs> ก็เลยหยิบมานะ เออน่ารักดีนะไม่คาดหวังว่าแบบจะเจออะไรเงี้ยแต่เราอะชอบที่เป็นตุ๊กตามากๆอะแต่แบบราคาก็สูงอยู่นะ นั่นแหละก็เป็นของ เล็กๆน้อยๆที่แบบเอ้ยโยชิกิอะไรอย่างงี้ เหมือนจะมีอันสุดท้ายละก็คือเป็น อันนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มอาจจะเคยเห็นมาบ้างแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงนั้นอะมันขายในเซเว่นแล้วเหมือนคนมาถามหาในกลุ่มเยอะว่าใครรับหิ้วหรืออะไรกลับมาจากญี่ปุ่นไหมอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ฝาก เพื่อนของพี่เราซื้อเก็บไว้ตั้งแต่เดือนนั้นนะคะเราก็ค่อยไปเอาอีกตอนที่เราไปเที่ยวอะไรเงี้ย ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นข้างในแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้คือเราไม่แน่ใจว่ามันอะเคยมี เวอร์ชันก่อนหน้านี้ไหมแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชันแบบ Color Edition อะเป็นเล่มขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดข้างในให้ดูว่ามันเป็นอะไรเป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวเรายังไม่ได้ไปตั้งใจอ่านนะคะว่ามันคืออะไรรูปสวยมาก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 อะ คุณค่าการเก็บสุดๆก็ มีประมาณนี้แล้วกัน ของโดยรวมน่าจะมีประมาณนี้นะคะก็ไม่แน่ใจว่าตกหล่นอะไรไปไหมแต่น่าจะประมาณนี้มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือเราได้สิ่งนี้มาจากร้านเลมอนเนดนะคะ ฮาน่า มันคือใบปลิวที่โปรโมทที่เดท Memorial Day นะคะแบบอันนี้เนาะ กับอันนี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าเป็น ที่เขาฉายบนทีวีที่ซาโตมิซังอัดมาให้เราดูนั่นแหละแล้วเล่าไปแล้วใช่ไหมเรากลับไปรอบ2เว้ยแล้วเหมือนสงสัยเหมือนกันว่าถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะจะเห็นโปสเตอร์แปะเต็มตั้งแต่ทางเดินข้างล่างยันข้างบนอะซึ่งเราแบบเชี่ยอยากได้ว่ะมันดูเป็นของ rare มากทุกคนมันเป็นของปีนี้เลยอะ2023อะถ้าเกิดผ่านไปอีก10ปีอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นของ rare ไปเลยทุกคนแอบกระซิบกับพี่ว่าเฮ้ยแบบเธอถ้าเกิดเราขอเขามันจะมีขายไหมวะหรือมันจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง เราตอนแรกเราไม่กล้าถามแต่ไปมาเรารู้สึกแบบเฮ้ยมาถึงตรงนี้แหละ ถามหน่อยอะไรอย่างงี้ตอนแรกเราเดินเข้าไปถามไปว่ามีฮิเดะโปสเตอร์ขายไหมเนี่ยซึ่งเขาก็ชี้ไปที่สินค้าที่ไม่ใช่แบบใบปลิวอะซึ่งเราก็ถอดใจไปละรอบนึงแต่พอ เราออกมาเห็นข้างนอกแล้วก็ซึ่งแบบ เราก็มาคุยกับพี่ว่าเออมันไม่มีอ่ะเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้มีอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็ถามว่าเออเดี๋ยวช่วยถามให้แล้วกันลองถามดูว่ามี ใบปลิวเหมือนในกำแพงแบบบนกำแพงไหมครับน้องสาวอยากได้มากเลยอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็หายไปหลังร้านแป๊บนึงแล้วสักพักเขาก็หยิบออกมาให้เราหลายแผ่นจัดๆอะ <laughs> เอาเป็นว่ามันได้มาหลายแผ่นจัดๆนะเราก็เลยจะมาแจกทุกคนเลย <laughs> ด้วยความที่ว่าเราได้มาหลายแผ่นนะเรารู้สึกว่ามันเป็นของที่แบบว่ามันไม่ได้หากันง่ายๆทุกคนแล้วอยากจะ มีของแจกคนที่มาดูเราบ้างเป็นการตอบแทนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือกติกานะคะสำหรับคนที่อยากได้น้องศพคนนี้นะฮาน่า เรา จะตั้งคำถามต้องเคยดูคลิปเรามาบ้างแล้วถามว่าอะไรดีวะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะแป๊บนึงโอเคเราได้คำถามแล้วนะคะก็คือเราไปหลุมศพฮิเดะมาใช่ไหมคะเราอยากถามทุกคนว่าเพลงที่เราตั้งใจไปฟัง ที่นั่นอะคือเพลงอะไรคนแรกนะคะที่ตอบคำถามได้ถูกต้องก็รับไปเลยนะคะก็ใครตอบคำถามก็คือตอบใต้คลิปเลยนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีใครตอบแล้วเราจะมา reply นะว่าใครตอบก่อนอะไรอย่างงี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะคะก็คือเราให้เลยเดี๋ยวเราแบบติดต่อหลังไมค์กันอีกทีนะสองแผ่นนี้รอคุณอยู่นะคะก็ใครเป็นผู้โชคดีก็ <laughs> ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะบ๊ายบาย